คือจริงๆอะทรัพย์สินทางปัญญา มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกคน แต่เราแค่ไม่รู้ว่ามันคือทรัพย์สินทางปัญญา สวัสดีค่ะ ชื่อมินนะคะ มินตา มีอุปการ เป็นเจ้าหน้าที่ทรัพย์สินทางปัญญา สำนักบริหารงานวิจัยและนวัตกรรมค่ะ ทรัพย์สินทางปัญญาจริงๆมันมีคำสองคำเนาะ ถ้าเราสังเกตก็คือคำว่าทรัพย์สินกับคำว่าปัญญา คำว่าทรัพย์สินอะเราส่วนใหญ่จะรู้จักอยู่แล้ว มันก็คือสิ่งที่มีมูลค่า อาจจะมีทั้งจับต้องได้และจับต้องไม่ได้ แต่มันตีเป็นเงินได้ ส่วนคำว่าปัญญาก็คือมันก็คือความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์เราที่ถ่ายทอดออกมา เพราะฉะนั้นคำว่าทรัพย์สินกับปัญญารวมกัน มันก็คือสิ่งที่ถ่ายทอดหรือความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ที่ถ่ายทอดออกมาแล้วมีมูลค่าตีเป็นเงินได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ก่อนที่เราจะมาทำงานใช่ปะคนส่วนใหญ่ก่อนทำงานจะกินกาแฟ การที่เราจะกินกาแฟแต่ละคนอ่ะจะมีสูตรที่เฉพาะที่ชอบไม่เหมือนกันอาจจะเป็น คาปูชิโน่ ลาเต้ เอสเปรสโซ่ ชาเย็น ชาเขียว หวานน้อย หวานมาก และยิ่งลึกไปกว่านั้นคือกาแฟคั่วเข้ม คั่วอ่อน คั่วกลางอะไรใช่ไหม แล้วการที่เราจะเลือก สูตรที่ชอบ เราก็ต้องเลือกร้านที่ใช่ด้วย ร้านที่ใช่คือเราก็ต้องเลือกแบรนด์ใช่ปะแบรนด์ที่เราสนใจ ซึ่งแบรนด์อ่ะมันคือเครื่องหมายการค้า แบรนด์ที่มันชงแล้วอร่อย แบรนด์ที่มันตอบโจทย์เรา ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าวันนี้เราอยากทำงานที่ ใช้สมาธิ เราอยากได้สเปซที่นั่งยาวๆ ชิลๆ กินกาแฟหนึ่งแก้ว เราก็อาจจะเลือกแบรนด์ที่เป็นนางเงือก แต่ถ้าวันใดก็ตามที่วันนั้นอ่ะเรากำลังจะไปต่างจังหวัด เรากำลังจะออกไปทำงานไปประชุมอะไรเงี้ย เราก็ต้องเลือกแบรนด์ที่มันเข้าถึงได้ง่าย มีอยู่ตามปั๊มน้ำมันที่ต้อง take away นั่นก็จะอาจจะเป็นแบรนด์ที่เป็นนกแก้วอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยไอ้กลยุทธ์อะไรพวกเนี้ยหรือความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ตรงเนี้ยมันทำขึ้นมาเพื่อให้ผู้บริโภคอ่ะเลือกใช้ คือเขาสร้างความแตกต่างในทรัพย์สินทางปัญญาไม่ว่าจะเป็นสูตร ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นบริการก็คือสินค้าและบริการให้เราได้เลือกใช้ให้ผู้บริโภคได้เลือกว่าเฮ้ยเราจะไปกับเขานะเราจะซื้อเราจะจ่ายเงินให้กับเขานะ เมื่อกี้มันเป็นบริบททั่วไปเนาะบริบทที่เราเป็นคนบริโภค แต่นักวิจัยอาจจะแบบพอฟังไปแล้วเฮ้ยก็ฉันไม่ใช่ผู้ประกอบการฉันอาจจะไม่เก็ตมันอยู่ห่างไกลตัวแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เพราะบทบาทของนักวิจัยคือสร้างสรรค์ผลงานวิจัยนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อตอบโจทย์ใครสักกลุ่มหนึ่งถูกไหมคะอาจจะเป็นผู้ประกอบการรายหนึ่งอาจจะเป็นบริษัทห้างร้านหรือเกษตรกรหรือใครก็ตามตรงนั้นแหละสิ่งที่สร้างขึ้นมามันต้องมีความใหม่ มีความใหม่แล้วถ้ามันไม่มีความแตกต่างเลยอ่ะมันก็ไม่มีคนใช้ คือหลักๆอ่ะเขาแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือลิขสิทธิ์กับทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมลิขสิทธิ์ก็คือได้พูดไปเมื่อตอนต้นเนาะมันก็คือสิ่งที่คุ้มครองงานสร้างสรรค์งานที่เกี่ยวกับความสวยงามสุนทรียภาพ ภาพวาดภาพเขียนงานศิลปะ การแต่งหนังสือ การภาพยนตร์อะไรเงี้ยค่ะส่วนทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็คือทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มทางอุตสาหกรรมเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมถัดไปเนาะเพราะว่าลิขสิทธิ์เนี่ยเขามี9ประเภทย่อย9ประเภทย่อยของเขาอะก็คือจริงๆแล้วอะผลงานลิขสิทธิ์อะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินับตั้งแต่ผู้สร้างสรรค์สมมุติว่าจิตรกรวาดภาพขึ้นมา เนี่ยสิ่งที่พอเขาวาดเสร็จอะนั่นอะคือมันคุ้มครองโดยอัตโนมัติแต่เรามักนิยมไปจดกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อที่ว่าเอ้ยเราจะมีหนังสือหนึ่งนะที่ในกรณีที่ขึ้นศาลขึ้นมาหรือมีการละเมิดอะไรขึ้นมาเราก็จะใช้เอกสารตัวนี้อาจจะเป็นเอกสารหนึ่งในการประกอบอีกทีนึง มันเรียกว่าระบบจดแจ้งใช่ไหมคะ ลิขสิทธิ์เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น9ประเภทประเภทแรกก็คืองานวรรณกรรมงานวรรณกรรมก็คืองานหนังสือบทความบทกลรวมถึงโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ งานประเภทที่2ก็คือนาฏกรรมนาฏกรรมก็เกี่ยวกับท่ารำท่าเต้นที่ร้อยเรียงกันเป็นเรื่องราวเนาะแล้วก็ศิลปกรรมศิลปกรรมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น7ประเภทย่อยๆก็คือเหมือนที่คณะสถาปัตย์เรียนเลยงานจิตรกรรมประติมากรรมภาพพิมพ์งานสถาปัตยกรรมภาพถ่ายภาพประกอบหรือว่าศิลปะประยุกต์แล้วก็จะมี ประเภทที่4ก็คือดนตรีกรรมเช่นทำนองเพลงเนื้อร้อง และหรือเนื้อร้องและทำนองเพลงที่อยู่ร่วมกันนะคะประเภทที่5ก็คือโสตทัศนวัสดุก็คือสิ่งที่มันประกอบลำดับเป็นภาพบันทึกลงในวัสดุใดวัสดุหนึ่งและวัสดุนั้นสามารถนำมาเล่นซ้ำได้เช่น VCD คาราโอเกะเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ค่อยมีแล้วเนาะ โอเคประเภทที่6ก็คือภาพยนตร์ภาพยนตร์นี่ชัดเจนก็คือการลำดับภาพเสียงประกอบสิ่งที่7ก็คือสิ่งบันทึกเสียงนะคะแล้วก็พวก CD เพลงต่างๆ8ก็คืองานแพร่เสียงแพร่ภาพเช่นรายการวิทยุที่มีการจัดทำขึ้นประเภทที่9ก็คืองานอื่นใดในแผนกวรรณคดีแผนกวิทยาศาสตร์แผนกศิลปะเช่นการเพ้นศิลปะบนร่างกายซึ่งถ้ามันเข้าประเภทที่9เราก็ต้องยื่นไปให้กรมทรัพย์สินทางปัญญาพิจารณา มันจะมีทรัพย์สินอุตสาหกรรมอีกทรัพย์สินอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นประเภทย่อยๆจริงๆทรัพย์สินอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่นักวิจัยเรามีการยื่นเข้ามามากที่สุดด้วยก็คือสิทธิบัตรนะคะสิทธิบัตรเนี่ยมันคุ้มครองสิ่งที่ประดิษฐ์ หรือออกแบบผลิตภัณฑ์เกี่ยวข้องกับการประดิษฐ์หรือออกแบบผลิตภัณฑ์การประดิษฐ์ก็คือจะเป็นสิทธิบัตรการประดิษฐ์กับอนุสิทธิบัตร การออกแบบผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์อันนี้เขาเรียกว่าหมวดสิทธิบัตรนะคะแล้วก็จะมีเครื่องหมายการค้าเครื่องหมายการค้าหรือ trademark ก็คือที่เราพูดไปเรื่องแบรนด์อะไรเงี้ยสัญลักษณ์ที่มันทำให้บ่งบอกถึงความแตกต่างของสินค้าและบริการ อย่างที่3ก็คือความลับทางการค้าหรือ trade secret ก็คือข้อมูลทางการค้าที่เป็นความลับคือเราเก็บไว้เพื่อที่จะใช้เป็นการสร้างมูลค่า อย่างเช่นสูตรของอาหารอันเนี้ยส่วนใหญ่ใช่ไหมร้านดังๆเนี่ยเขาก็จะเก็บเขาก็จะไม่เปิดเผยหรือเครื่องหมายการค้าที่มีชื่อเสียงที่นักทรัพย์สินทางปัญญาจะพูดถึงโดยทั่วไปก็คือสูตรโคคาโคล่า เขาเก็บไว้ตั้งแต่ไหนอะตั้งแต่อดีตอะแล้วเขาก็มีกระบวนการเก็บรักษาความลับที่ณทุกวันนี้ยังไม่มีใครที่สามารถจะไปแกะความลับตรงนั้นได้ใช่ไหมคะอย่างต่อมาก็คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์คำอธิบายมันก็คือสัญลักษณ์หรือสิ่งอื่นใดที่แสดงถึงคุณภาพของสินค้าณพื้นที่นั้นๆพื้นที่ใดก็ไม่สามารถที่จะ ทำได้เหมือนกับพื้นที่นั้นๆยกตัวอย่างเช่นเห็นภาพแน่นอนส้มโอนครชัยศรี ไข่เค็มชัยยาเนื้อโคขุนพลยางคำข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้โอเคแต่ละพื้นที่อาจจะมีข้าวหอมมะลิแต่ไม่มีพื้นที่ใดที่ทำข้าวหอมมะลิได้มีคุณภาพเท่ากับทุ่งกุลาร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่างต่อมาก็คือแผนผังภูมิวงจรรวมอันนี้ก็จะคือเป็นแผนผังหรือภาพที่ทำขึ้นเพื่อจัดวาง การเชื่อมต่อของวงจรไฟฟ้า และอย่างสุดท้ายก็คือพันธุ์พืชใหม่ก็คือพันธุ์พืชที่ได้รับการจดทะเบียนคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่อันนี้จะขึ้นตรงกับกรมวิชาการเกษตรประเภทที่กล่าวมาทั้งหมดก่อนหน้าพันธุ์พืชใหม่เนี่ยจะขึ้นตรงกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาแต่มีประเภทนี้ประเภทเดียวเนาะที่ขึ้นตรงกับกรมวิชาการเกษตร โอเค อันนี้เป็นเรื่องกระบวนการเนาะกระบวนการยื่นอย่างที่บอกว่าเรามีหน่วยงานก็คือทรัพย์สินทางหน่วยงานก็คืองานทรัพย์สินทางปัญญาของสำนักบริหารงานวิจัยที่เราตั้งขึ้นเพื่อคอย support นักวิจัยใช่ไหมคะในการจะขอรับความคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา เพียงแค่อาจารย์แจ้งความประสงค์มากับเราว่าอาจารย์อยากจะยื่นขอรับความคุ้มครองประเภทอะไรเราก็จะมีแบบฟอร์มที่ให้อาจารย์กรอกอย่างเช่นสมมติว่าอาจารย์ต้องการจะยื่นสิทธิบัตรการประดิษฐ์ เราก็จะมีแบบฟอร์มให้อาจารย์เปิดเผยข้อมูลการประดิษฐ์ เปิดเผยสิ่งที่อาจารย์วิจัยสิ่งที่อาจารย์ค้นพบนั่นแหละมาให้เราและเราเองก็ต้องทำความเข้าใจงานของอาจารย์ด้วยก่อนที่เราจะแนะนำอาจารย์ให้เขียนให้ถูกต้องตามหลักที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาเขาได้ระบุไว้ ตรงนี้ค่ะมันจะเป็นมันคือจริงๆต้องบอกว่าตรงนี้เรายินดีมากๆที่จะช่วยอาจารย์แต่ว่าบางทีอาจจะต้องให้เวลาเรานิดนึงเพราะว่าอาจารย์ทำวิจัยกันปี2ปีอะแต่ในขณะที่เราอะต้องทำความเข้าใจงานอาจารย์อะเต็มที่ก็คือวันถึง3วันเพื่อให้งานอาจารย์ออกไปที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาและได้รับความคุ้มครองแบบมีประสิทธิภาพมากที่สุด แล้วเราก็ดูแล การเคลียร์สิทธิ์ในที่นี้ก็คืออย่างสมมติว่าอาจารย์น่ะทำงานวิจัยขึ้นมาแล้วอาจารย์รับทุนจากภายนอกใช่ไหมคะรับทุนในที่นี้ก็คือมีเงินสนับสนุนมาอาจจะทั้งภาครัฐและเอกชนเราก็จะเคลียร์สิทธิ์ตรงนี้ด้วยว่าทรัพย์สินทางปัญญาที่เกิดขึ้นน่ะมันเป็นของใครมันเป็นของสถาบันเจ้าเดียวหรือว่ามันเป็นของสถาบันร่วมกับผู้ให้ทุนด้วย ตรงนี้ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมีมูลค่าเนาะพอมันมีมูลค่าเราก็ต้องเคลียร์ให้มันเรียบร้อยซะตั้งแต่ก่อนที่จะขอรับความคุ้มครอง พอขอรับความคุ้มครองเราก็จะดูแลจนงานนั้นอะ Grant ก็คือได้รับสิทธิ์ พอได้รับสิทธิ์ก็คือได้รับความคุ้มครองทางกฎหมายอย่างเต็มรูปแบบ พองานได้รับความคุ้มครองอย่างเต็มรูปแบบนั่นหมายความว่าคนที่เป็นเจ้าของสิทธิ์อะค่ะสามารถที่จะผลิตใช้จำหน่ายนำเข้าในราชอาณาจักรได้แต่เพียงผู้เดียวในระยะเวลาที่กำหนด อันนี้คือเจตนารมณ์ของกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาเลย ก็คือให้ประโยชน์แก่ผู้ประดิษฐ์ผู้สร้างสรรค์ในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่งให้เขาได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ คือเมื่อกี้เราพูดถึงพรบสิทธิบัตรเนาะแต่ว่าอยากขยายความถึงพรบสิทธิบัตรที่มี 3 ตัวก็คือสิทธิบัตรการประดิษฐ์อนุสิทธิบัตรแล้วก็สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ว่าต่างกันยังไง คือที่อยากขยายความเพราะว่ามันเป็นคำถามที่เราตอบบ่อยมากเวลานักวิจัยเดินเข้ามาในสำนักบริหารงานวิจัย คือสิทธิบัตรการประดิษฐ์กับอนุสิทธิบัตรจะคุ้มครองการประดิษฐ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์หรือกรรมวิธี ก็คือพูดง่ายๆว่าคุ้มครองกลไกของงานนั้นๆ อย่างเช่นรถยนต์จะขับเคลื่อนได้ เขาจะต้องคุ้มครอง ระบบของเครื่องยนต์ใช่ไหมของอุปกรณ์ต่างๆ ของเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสิทธิบัตรการประดิษฐ์กับอนุสิทธิบัตรเนี่ยคือทั้งสองอย่างต้องใหม่ ใหม่ก็คือใหม่ทั่วโลกคือทุกสิ่งที่จะคุ้มครองได้ต้องใหม่ เพราะมันคือความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหมคะ อย่างที่สองก็คือ ขั้นของการประดิษฐ์ ขั้นของการประดิษฐ์เนี่ยในสิทธิบัตรการประดิษฐ์อ่ะจะต้องมีในสิ่งนี้ ซึ่งขั้นของการประดิษฐ์อ่ะมันอธิบายได้ง่าย ๆว่า ในนักวิจัยใน field เดียวกันอ่ะไม่สามารถคาดเดาเทคโนโลยีตัวนี้ได้ง่าย ๆ ไม่เป็นที่รู้กันโดยทั่วไป อย่างเช่น ถ้ามันเป็นงานวิจัยทางด้านเคมีก็คือให้ผลที่มันเกินคาดหมาย ถือถ้ามันเป็นงานวิจัยทางวิศวะก็คือคาดเดาได้ยากเทคโนโลยีที่สูง แล้วก็อย่างที่ 3 ที่มีเหมือนกันก็คือการประยุกต์ใช้ในทางอุตสาหกรรม ก็คือไม่ใช่แค่ว่าทำได้แค่ครั้งเดียวที่อาจารย์ทำต้นแบบ แต่ว่ามันต้องสามารถถ่ายทอดให้กับอุตสาหกรรมทำได้จริงทำได้ซ้ำได้ค่ะ ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ อันนี้จะคุ้มครองรูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ รูปลักษณ์ภายนอก อย่างที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างก็คือรถยนต์ใช่ไหมคะ รถยนต์เนี่ย การคุ้มครองรูปลักษณ์ภายนอกก็คือคุ้มครอง body minor change หรืออะไรของรถยนต์ ก็คือคุ้มครองแค่ สิ่งที่มันออกแบบอะค่ะ สิ่งที่มันเป็นโครงสร้างไม่ได้หมายรวมถึงกลไก เพราะว่ากลไกไปเป็นสิทธิบัตรกับสิทธิบัตรการประดิษฐ์กับอนุสิทธิบัตรแล้ว ส่วนระยะเวลาความคุ้มครองอะค่ะ เขาก็จะมีความแตกต่างกัน สิทธิบัตรการประดิษฐ์ 20 ปี อนุสิทธิบัตร 6 ปี ต่ออายุได้ 2 ครั้ง ครั้งละ 2 ปี สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ก็คือ 10 ปีนะคะ ต้องบอกว่าการใช้ประโยชน์ในทรัพย์สินทางปัญญา มันมีหลายรูปแบบ แบบแรกและชัดที่สุดก็คือการเอาองค์ความรู้ที่อาจารย์คิดค้นขึ้น การเอานวัตกรรมคิดค้นขึ้น ถ่ายทอดให้กับผู้ประกอบการหรือภาครัฐภาคเอกชนเอาไปใช้ อันนี้เขาจะเรียกว่าการถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือว่า licensing การอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ อย่างที่2ก็คืออาจารย์มีองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นจากงานวิจัยอะไรพวกนี้อยู่ในตัวของอาจารย์อยู่แล้ว อาจารย์ก็เอาองค์ความรู้พวกนี้แหละไปใไปให้บริการวิชาการ ไปเป็นที่ปรึกษา คอยแก้ปัญหาให้กับภาคเอกชน ตรงนี้ก็เป็นการใช้ทรัพย์สินทางปัญญาในองค์ความรู้ที่อาจารย์มี อย่างที่ 3 อาจารย์อาจจะไปเปิดเป็นบริษัทสตาร์ทอัพ spin-off ที่ใช้องค์ความรู้ที่เกิดจากการวิจัยของอาจารย์ เงินรายได้ที่เกิดขึ้นจากการใช้ผลประโยชน์ผลงานวิจัย ทรัพย์สินทางปัญญาพวกนี้มันจะถูกกลับเข้ามาที่สถาบัน เคสที่ผ่านมาคือการอนุญาตใช้สิทธิ์ของสถาบันเราอะมีมูลค่าตั้งแต่หลัก หมื่นหลักแสนหลักล้าน หรือมากกว่าล้านเราก็มีมา เราอาจจะมีไม่มาก แต่ว่าเท่าที่เรามีข้อมูลเนี่ยที่เขาใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยจริงก็ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็อาจารย์เองอ่ะพอเงินที่เกิดจากการจ่ายตรงนี้เขาจะเรียกว่าการจ่ายค่าเปิดเผยเทคโนโลยี หรือว่า royalty fee เนี่ยมันก็จะถูกวิ่งเข้ากลับมาที่สถาบัน เราก็จะจัดสรรให้นักวิจัยหรือผู้ประดิษฐ์ตามอัตราส่วนตามประกาศที่สถาบันมี แล้วก็เข้าไปที่คณะต้นสังกัดของอาจารย์ เข้าไปที่กองคลังสถาบันส่วนกลาง แล้วก็เข้ามาที่สำนักบริหารงานวิจัย เงินตรงนี้มันก็จะถูกบริหารจัดการเพื่อทำวิจัยต่อไปในอนาคต ค่ะ แล้วก็ประโยชน์ในทาง เขาเรียกอะไร ทางวิชาการก็คือ ผลงานทรัพย์สินทางปัญญาพวกนี้อาจารย์ก็คือเอาไปเคลมเป็นภาระงานอื่นๆใช่ไหมคะ การขอตำแหน่งทางวิชาการ หรือว่าเป็นเงินรางวัลเงินรางวัลจริงๆสถาบันอะสำนักบริหารงานวิจัยเรามีนโยบายที่สนับสนุนเรื่องผลงานทรัพย์สินทางปัญญาอยู่แล้ว ถ้าสมมติอาจารย์ได้รับการจดทะเบียนระดับแกนสิทธิ์เนาะ เราก็จะมีเงินรางวัล top up ให้ตามประเภทของงานเนาะอันนี้ขึ้นกับประกาศ คือเรากระตุ้นให้นักวิจัยเกิดการในนี่เกิดการยื่นขอรับความคุ้มครอง เกิดการใช้ประโยชน์ เกิดพอใช้ประโยชน์ สมมุติว่ามีบริษัทมาขอทำสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์เอาผลงานตัวนี้ไปใช้อีกเนี่ยอาจารย์ก็จะมีเงินรางวัลที่ top up ตรงนี้เข้าไปอีก เพราะเรากระตุ้นอยากให้นักวิจัยเราหรือผลงานวิจัยของสถาบันถูกใช้ประโยชน์ได้จริง ๆ แล้วก็ในงานสำคัญต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นงานเอ็กโปหรืองานเชิดชูบุคลากรอะไรเงี้ยก็เราก็ณปัจจุบันเราก็ยังมีโล่รางวัลที่ คอยเขาอะไรเป็นขวัญและกำลังใจให้บุคลากรด้วย ก็ ถ้าดังๆของสถาบันตอนนี้เทคโนโลยีกราฟีนใช่ไหมคะเพราะกราฟีนมันแตกออกเป็น product ได้หลายๆ product เนาะเรามีตัวเครื่องเรามี core tech ในการผลิตกราฟีนอยู่ที่เรา เพราะฉะนั้น material ต่างๆ ที่ออกมาจากเครื่องนั้น หรือว่า product ต่างๆ ที่ถูกคิดค้นขึ้นมาโดยใช้ส่วนผสมของกราฟีน มันก็เลยแตกออกไปได้ค่อนข้างมาก แล้วก็ นับเป็นเทคโนโลยีมูลค่าสูงของสถาบันณปัจจุบัน แต่ว่าเราไม่ได้มีแค่นี้นะคะ จริงๆ เรามีอีกหลายตัวเหมือนกันที่เป็น Deep Tech แล้วมีผู้ประกอบการติดต่อเข้ามา แต่ว่ามันอยู่ในช่วงแบบเจรจา อยู่ในช่วงที่ เขาเรียกอะไร ตกลงกันนะคะว่าก่อนที่จะไปสู่ผู้ประกอบการ คือทรัพย์สินทางปัญญาคนมักจะคิดว่ามันแบบมันเสียเวลามันเหนื่อยในการที่จะมาเขียนร่างคำขอสิทธิบัตรขออนุสิทธิบัตรจริงๆจะบอกว่าทางงานทรัพย์สินทางปัญญาเนาะสำนักบริหารงานวิจัยหรือคริสเนี่ยเรายินดีมากๆนะคะที่จะช่วยเหลืออาจารย์ในการทำให้คำขอนั้นนะได้รับการขอรับคุ้มครองแล้วเราก็ยิ่งยินดีไปอีกถ้ามีคนมาสนใจนำผลงานวิจัยของอาจารย์ไปใช้ประโยชน์ได้จริงคือเราไม่ได้มุ่งเน้นแต่เชิงพาณิชย์การใช้ประโยชน์เชิงพื้นที่การใช้ประโยชน์เชิงสาธารณะอะไรเงี้ยเราก็ยินดีหมดนะคะแล้วก็มันไม่ยากอย่างที่คิดถ้าลองทำดูและยิ่งทำได้เนี่ยจะเห็นว่ามีนักวิจัยหลายๆท่านนะที่มีผลงานทรัพย์สินทางปัญญาเยอะๆเพราะว่าเขาแค่เข้าใจหลักการในครั้งแรกครั้งที่2ครั้งที่3หรือครั้งที่10ของเขาเขาก็ยิ่งสามารถทำได้ดีมากขึ้นค่ะ